พวกแกดูนี่สิโทรศัพท์เราอ่ะสวยปะ
ว้าวนั่นรุ่นใหม่ป้าที่อยู่ในทีวีอ่ะ
ใช่ราคาแพงมากเลยนะกว่าเราจะขอแม่ได้เนี่ย
ไหนขอดูหน่อยได้ไหม
มาดูสิ กล้องสวยมากเลยนะ เล่นลื่นด้วยแหละดูปะ
โหนี่ต้องแพงมากแน่เลยใช่ไหม
ใช่แพงมากเลยเรา
อ่ะไปนั่ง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  เร็วเร็วเร็วจะได้เข้าเรียนกันต่อครูมีเรื่องมาแจ้งแค่นิดเดียวนะ คือโรงเรียนของเราอ่ะได้รับคำสั่งมาว่าจะมีการทอดกฐินของวัดใกล้ๆซึ่ง ครูก็จะ ขอช่วยนักเรียนนะช่วยกันทำบุญนะคนละ10 บาท5 บาท2 บาท20 บาทก็แล้วแต่ศรัทธานักเรียนเลยมีเท่าไหร่อยากใส่เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะอ่ะฝากหัวหน้าด้วยนะ เดี๋ยวเก็บเสร็จเดี๋ยวค่อยเอาไปให้ครูที่ธุรการนะ ครูไปก่อนนะอย่าไม่เล่นอีกอ่ะ
นี่เอาเงินมาเอาเงินมา
คือเราเอาไปซื้อขนมกินหมดแล้วอ่ะ
อย่ามาโกหกนะเราเห็นว่าปั้นมี
โอเคก็ได้ก็ได้ อ่ะ
โอเค นี่เอาเงินมาเรามีตังค์ซื้อโทรศัพท์ก็ต้องมีเงินเอามาใส่ซองสิ
อ่ะเอาไป
เงินห้องได้ตั้ง6,000แน่ะเงินเก็บของเรามีแค่5,000เอาออกไปสัก2,000คงไม่มีใครรู้หรอก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ครูจะมาบอกยอดกฐินของห้องเรานะ กฐินของปี 2968 นะปีนี้ได้เยอะ เยอะอยู่นะ ไม่ได้เยอะมากแต่เยอะอยู่ เพราะว่าตามศรัทธานักเรียนได้ครูนับถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้ 4,000 กว่านิดๆนะ ขอบคุณทุกคนมากที่ให้ความร่วมมือนะ เดี๋ยวครูเอาเงินไปให้ธุรการหน่อยเดี๋ยวเขาจะเอาไปสมทบและ เรียนต่อได้เลยเรียนต่อได้เลยไปแล้ว
ใช่ถ้าจริงๆแล้วจริงๆอ่ะ ห้องเรามันต้องได้เยอะกว่านี้ไม่ใช่หรอ
จริงเราใส่ไปตั้งเยอะอะ
นายทำอะไรอ่ะ
โทรศัพท์ใหม่
น่าจะใช่แหละ อืม
อืม
ครูคะขออนุญาตกล้องค่ะ
อ่ะว่าไงมี ได้ได้ครับ
ครูคะหนูว่านะเงินที่ว่าทำบุญวันนี้อ่ะจริงๆแล้วมันได้เยอะกว่านี้นะเพราะว่าพวกเราสองคนก็ทำกันเยอะมากเลยนะคะ
อ้าว
หนูอยากให้ครูตรวจสอบใหม่อีกครั้งนึงอะค่ะ
อ๋อแล้วไม่ใช่4,000 กว่าเหรอ
น่าจะไม่ใช่นะคะเพราะว่าพวกหนูใส่กันเยอะมากเลย
อ๋อเพราะว่าทำไมเงินมันแปลกๆเพราะปกติก็เธอก็ทำกันเยอะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ทำกันแค่สองสามคนนะครูค่ะจริงๆทำกันเยอะมาก
แต่ครูคิดไม่ออกเลยอะว่าเพราะอะไร ครูจะสืบตรงไหนดี
ครูครับ ผมมีอะไรให้ครูดูด้วย
มากันแล้ว
ครูให้เมย์ไปตามหนูมีอะไรเหรอคะ
ปีใหม่ ครูอะมีเรื่องจะคุยกับเธอ ครูจะถามเธอเรื่อง เงินที่ทำบุญ ที่อยู่ในซองกฐินอะ มันได้เท่าไหร่กันแน่
ก็ได้4,000กว่านี่คะหนูนับแล้ว
4,000 บาทจริงๆหรอ
จริงๆนะคะก็หนูนับแล้ว
แต่ฉันคิดว่าห้องเราน่าจะได้เยอะกว่านี้นะปกติจะไม่ต่ำกว่า6,000เลยนะ
ก็มันได้แค่นั้นจริงๆนี่คะ
ถ้าเธอไม่ได้เอาไปแล้วใครจะเอาไปล่ะก็เธอนี่เป็นคนเอาไปให้ครูอ่ะ
แต่เงินทั้งหมดมันก็มีแค่นั้นจริงๆนะคะ
เงินมีแค่นั้นจริงๆหรอ
ใช่ค่ะ
ครูครับ ผมมีหลักฐาน
หลักฐานอะไรน่ะ ไหนครูขอดูหน่อยสิ เธอทำแบบนั้นได้ยังไงอ่ะ
ครูคะคือหนูขอโทษจริงๆค่ะที่หนูทำแบบนั้นเพราะว่าหนูต้องการเอาเงินไปซื้อโทรศัพท์ มันแพงมากๆเลยค่ะหนูก็เลยต้องทำแบบนั้น
สวัสดีครับลูกค้าเชิญด้านในครับ
สวัสดีครับลูกค้าลูกค้า สนใจเครื่องไหนครับ
เครื่องนี้ราคากี่บาทคะ
เครื่องนี้จะอยู่ที่ราคา7,000 บาทครับ
ทำไมราคาแพงจัง โอเคค่ะ
ผมแค่
เธอทำเพราะเธอต้องการซื้อโทรศัพท์แค่นี้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะหนูขอโทษจริงๆค่ะครู
เธอรู้ไหมเงินนี้กว่าเพื่อนๆจะนำมาทำบุญได้เขาต้องนำมาจากไหนพ่อแม่เขาต้องทำงานหนักแค่ไหน แล้วเธอมาทำแบบนี้ ครูต้องหักคะแนนพฤติกรรมเธอแล้วนะ
หนูขอโทษจริงๆค่ะที่ครั้งหลังหนูจะไม่ทำอีกแล้ว
และเธอจะเอาเงินที่ไหนมาชดให้ เธอจะขายโทรศัพท์นี้เพื่อเอาเงินมาชดให้เพื่อนไหม
หนูจะรีบหามาคืนให้ค่ะ
คราวหลังอย่าให้มีแบบนี้ก็แล้วกัน ครูขอพักการเรียนเธอสัก1 เดือนนะ
ค่ะ
ขอบคุณพวกเธอมากเลยนะที่มาบอกครูแจ้งครูและเตือนครู ทีหลังก็ ช่วยดูแลแบบนี้ต่อไปนะแยกย้าย
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่พวกเธอเราขอโทษนะกับเรื่องที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะรีบนำเงินมาคืนพวกเธอเลย
ไม่เป็นไรหรอกแค่เธอคิดได้ก็ดีแล้วเราให้อภัยเธอเสมอแหละ
โอเคงั้นเราไปก่อนนะแม่รอเรามาทำเรื่องพักการเรียนอยู่
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ค่ะจากคลิปวิดีโอหนังสั้นที่พวกท่านได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้ชี้ให้เห็นว่า ความซื่อสัตย์นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งไม่ว่าคนอื่นจะรู้หรือไม่แต่การโกงหรือการนำสิ่งของที่ไม่ใช่ของตนเองไปใช้ในทางที่ผิดมักจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ไม่ดีเสมอขอให้คลิปวิดีโอหนังสั้นนี้เป็นตัวอย่างเตือนใจของทุกท่านนะคะขอขอบคุณที่ทุกท่านรับชมและรับฟังพวกเราค่ะขอบคุณค่ะ